โอดทายเลยโอดทายเลย
เปิดแผนที่เบิ่งเด้อ
เอาว่ะ เหลือสามคนว่ะ
เปิดแผนที่เบิ่งเด้อ
นี่ อ้าว airdrop ตกแล้วนี่ว่ะ นั่นไงกำลังลงมา
เด้ผู้ใดล่ะ
ลุกลุกไหน
อิหยังอิหยังไหนอยู่ซ้ายมือมีคนอยู่
ใช่
นั่นน่ะ ยืนอยู่นั่นน่ะ
ยืนอยู่ไสบ่เห็นมีโนแมน
อิหยังซั้น
ต้นไม้
ต้นไม้
นั่นไงคน โอ้โห โคตรไกล เห็นก็เข้ามาเอง เราจะทำยังไงล่ะ เราก็หลบสิครับ เฮ้ย อ้าว งานนี้ก็สวยสิครับ ให้มันยิงกันตายได้ไงวะ ไปดูดิ เห็นรถอยู่คันหนึ่งไปฆ่าเขาได้ไงวะ มาเร็วเลย ผมติดอันดับหนึ่ง มันมี เอ เค จะสู้มันได้ไหมเนี่ย
ดูจั่งใดเอเค
ยิงก็จะตายนี่ มาแล้วระเบิดจากเซียน มันมาแล้ว ไปล้างกันสักนิดดีกว่า กลัวมันเรามีเสื้อเกราะไว้ เอ เค ก็ เอ เค ฮะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว กูเห็นมึงแล้ว เอาว่ะ เนี่ยมัน
ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว เดี๋ยวมันนี้
มันยังจะเห็นผมก็ยังเห็นเลย
รถแดดส่องปานนี้
โอ้ ผมยังเห็นมันดอก เอเค เอาว่ะ เวลาลงเราจะลงมาฝั่งนี้อ๋อ โอเค โอเค ไปไหนแล้ววะ
อยู่ในรถ สู้เขาบ่ได้
มันสูงได้ เอาลูกซองออกมามึง
เดี๋ยวมันก็ออกมาทางออก
เรียบร้อยครับ อันดับหนึ่ง เรามาครอง โอ้ย สุดยอด <laughs> โอ้ย